อันนี้เตือนหน้าคลิปไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์แห่งความมึนเมาทั้งหลายแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องเล่าซะทั้งหมดจะไม่มีรูปอะไรที่ล่อแหลมแน่นอนฟังเอาเป็นเรื่องตลกหรือข้อคิดเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันละกันนะครับไปเข้าคลิป เหล้าสุราปาปิ้งเนี่ยโอ้โหคำแม่งโบราณแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราแทบจะเห็นตลอดในสื่อภาพยนตร์ในเกมหรือชีวิตจริงของไอ้มนุษย์ข้างๆกูก็ตามเนื่องจากว่ากูเนี่ยก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นนะยังอดัลส์มันก็จะมีช่วงเวลาแห่งการสำเรเทเมากันบ้างจะบอกว่าเหล้าไม่แตะปากเลยคนก็ด่ากูตอแหลอยู่ดีซึ่งผมจะขอเล่าย้อนความไปแบบไกลมากเลยนะเริ่มแตะเหล้าครั้งแรก ห้าขวบ ช่วงระยะเวลาแม่งเด็กเปรตมากเนื่องจากว่าที่บ้านผมเนี่ยเขาก็จะมีเหล่าคณะญาติทั้งหลายแห่กันมาถล่มบ้านกูเนื่องจากว่าบ้านผมเนี่ยมีคุณตาที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพี่โตสุดในคณะหมู่บ้านนั้นอะไรเงี้ยในบรรดาพี่น้องทั้งหมดของตาผมตาผมโตสุดเลยและยายผมก็มีพี่น้องสิบคนยายโตสุดเลยเพราะงั้นเวลารวมญาติกันเนี่ยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรต้องมารวมกันบ้านกูหรือแม้บางทีคนในหมู่บ้านคือมึงเสือกเลยมึงไม่ใช่คนในเครือญาติกูเลยแม่งเปิดรั้วพุ่งเข้าบ้านกูคุณตาสวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีนะคะแล้วก็มานั่งจ้องเล่นโทรศัพท์โอ้โหอีห่าแล้วแม่งมีแบบกูนั่งอยู่ขยับหน่อยลูกมึงเป็นใครเนี่ยฮะเรื่องอะไรกูต้องขยับให้มึงแล้วคือในจักรวาลของบ้านตาผมเนี่ยมันไอโอ้โหไอสัตว์ไม่รู้จะด่าคือการที่มึงเห็นคนแปลกหน้ามานั่งดูทีวีบ้านมึงหรือมานั่งกินข้าวอยู่โต๊ะกินข้าวมึงแล้วที่มึงแดกนั่นข้าวกูด้วยมันคือเรื่องปกติแล้วกูเข้าไปกูต้องไหว้มึงอีกแล้วหนักสุดเลยแม่งมีอีป้าสองคนกูเดินมาพร้อมแม่อ่านี่มาถึงบ้านเลยเดินมาถึงเชิญเลยค่ะเชิญเข้ามาเลยเลยนะคะคือบ้านกูบ้านกูขอบคุณที่เชิญกูเข้าบ้านตัวเองแต่มึงใครไม่รู้นะแล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งคือการคุยกันเรื่องมรดกตกทอดจู่ๆแม่งมีอีสองคนแต่งตัวแบบเหมือนมึงมาจากวงคาราบาวอะฮอกโฮแกนนะไอ้เหี้ยมาคุยเรื่องมรดกในบ้านกูโดยที่มึงก็เปิดฟุ้มเข้ามาเลยเหมือนกันแล้วมึงก็มาแบบประสานมืออยู่บนโต๊ะแบบนักธุรกิจ ไปสตาร์บัคไหมไอ้เหี้ยมาคุยเหี้ยอะไรกันในบ้านกูแล้วกูก็ไปกินข้าวไม่ได้แล้วมึงเกี่ยวเหี้ยอะไรกับมรดกเขา ไม่ได้เกี่ยวการมีตัวตนของมึงในบ้านกูเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นเลยแล้วกูก็ต้องอดข้าวรอมึงหัวล้นๆกูอยากจะขมับแม่งก็ทีโดยทุกคนเนี่ยน่าจะเริ่มงงแล้วว่ากูปูขนาดเนี้ยปูทำไมย้อนกลับไปตอนกูห้าขวบกลับเข้าเรื่องแห่งแอลกอฮอล์เนื่องจากคณะเครือญาติผมเนี่ยเขาแห่กันมาแม่งแห่กันมาประมาณ ห้าถึงหก ครอบครัวได้ถนนหน้าบ้านกูนี่เป็นหินหินเลยหินแบบบ้านนอกเลยมึงวิ่งวิ่งไปล้มคือหน้ามึงแหกแม่งเป็นเศษหินก้อนกรวดเกลื่อนกลาดเลยล้มไปแม่งทิ่มหน้ามึง เป็นถนนอย่างนั้นนะมีอยู่ประมาณแบบสองคันวิ่งได้แค่นั้นเองจอดซ้ายจอดขวาซ้ายสี่ขวาสี่แม่งบังหน้าบ้านกูหมดคือหมาวิ่งแม่งยังเลนเดียวอ่ะคือบังทัศนวิสัยการขับขี่ของคนในหมู่บ้านมากแม่งเล็กอยู่แล้วนะหมู่บ้านซึ่งเรื่องเนี้ยมันเกิดตั้งแต่กูห้าขวบปัจจุบันถนนหน้าบ้านแม่งเหมือนเดิมเลยเวลากูเด็กๆเนี่ยตะวันออกไปเล่นข้างนอกบ้างสิลูกกูออกไปเล่นล้มไปกูก็ตายสิกูเคยสะดุดขาตัวเองแล้วเอามือยันเอาเข่าลงแบบโอ้โห superhero landing เลยกูยกขึ้นมาโอ้แม่งเลือดอาบซึ่งก็มีหลายครั้งที่เหล่าคณะเครือญาติผมประมาณ ห้าหก ครอบครัวเนี่ยจะมารวมตัวกันบ้านกูมารวมกันอย่างกับบ้านกูเป็นคฤหาสน์ยกทรงยกเสื่อมาปูเลยเฮฮาปาร์ตี้เอาผักเอาหมูมาหั่นกับพื้นแล้วเดินกันฝุ่นเตะเข้าหมูกูแดกฝุ่นแดกขี้ตีนมึงด้วยเหล่าคณะเด็กๆที่เขามากับคณะเครือญาติเนี่ยก็ไปถึงดึงผ้าปูที่นอนกูออกมาเปิดทีวีอยู่ๆเข้าไปเปิดทีวีเปิดแอร์ด้วยเฮียบางทีนอนดูหนังแล้วกูก็ต้องไปเดินอยู่ข้างนอกไม่ได้ขอกูด้วยนะที่มันนอนดูเนี่ยมึงมีมารยาทกันไหมเนี่ยคือกูเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่รับแขกกูรับแขกได้แต่แขกจะทำควยอะไรขอกูหน่อยสิบอกกูนิดนึงมึงจะมาจะไปอะไรเงี้ยอยู่ๆจะมาก็เปิดพรวดเข้ามาจะไปมึงก็บรึ้นออกไปเลยซึ่งในการรวมญาติเนี่ยจะต้องมีพวกการกินเหล้ากินเบียร์กันเป็นเรื่องปกติซึ่งเขามากระดกกันโอ้ตั้งวงเลยแบบว่าวงลุงลุงเขากินเหล้ากันอะไรเงี้ยโดยที่ตัวผมเนี่ยก็สารแหนเสือกแต่เด็กกันนึกออกไหมพอวงเหล้าเขาจบปุ๊บเหล้าที่วางกันเหลือๆไว้แม่งก็กองทิ้งไว้เจ้าบ้านทำอยู่แล้วพวกแขกมันไม่ทำกูก็ไปเก็บแก้วมาตอนนั้นกูก็เด็กไงกูก็ไม่รู้เฮียทำไมเหลืองๆวะไอสัตว์อิชิตันเปล่าหรือเขาเยี่ยวใส่แก้วไว้ว่าไหนชิมหน่อยสิจิ้มไปเข้าปากบึ๊บกูโอ้โหแล้วเด็กอ่ะโอ้โหโดนเข้าไปตีนบัวขาวอ่ะกูล่วงกลางอากาศเลยกูกินปุ๊บแม่งแบบ นั่นคือครั้งแรกที่สัมผัสเหล้าตรงๆแล้วกูก็รู้ว่ากูเนี่ยเป็นคนคออ่อนนับแต่นั้นเป็นต้นมาประเด็นคือตอนกูโตมากูเสือกหน้าเถื่อนเนี่ยไว้หนวดไว้เขาหน้าแคมหมูตัวใหญ่ไปกล้ามเลยนี่เบ่งเลยกูเบ่งกูเจอใครครั้งแรกแม่งถามเลยเฮ้ย สาย drink เปล่าเราตั้งแต่เพื่อนรุ่นพี่พี่ที่ทำงานยันแฟนถามกูหมดกู drink ไหมแดกเหล้าเปล่าเราคือเป็นคนที่น่าให้ในการกินเหล้ามากคือสภาพกูนี่ไป dance อยู่หน้าเวทีร้านเหล้านี่คือเหมาะเลยใช่เป๊ะไอเอิร์ธเพื่อนผมเคยชวนไปกินเบียร์ที่บ้านมันนี่กูไปเลยนี่ไปกับเพื่อนสี่คนสนิทกันทุกคนเทเบียร์สั่งเบียร์มาลังหนึ่งส่วนกูเปิด น้ำส้มเนี่ยกูขอได้ไหมทำไมวะกูไม่กินเบียร์จริงเหรอเอ้ยกูไม่กินจริงๆอย่ามาโม้ไอ้แซ่แล้วหลังจากนั้นกูก็แดกน้ำส้มจริงๆคือเคยเห็นคนพูดถึงหรือในหนังภาพยนตร์อะไรเงี้ยที่ว่าเอ้ยในวงคนนึงแม่งมีคนกินน้ำส้มกินเป๊ปซี่ไม่กินเบียร์กูก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดกับตัวกูเองซึ่งมันเกิดไปแล้วมีรุ่นพี่บอกว่าหนังหน้าอย่างมึงไม่น่าคออ่อนนะโดยในที่สุดครับก็มาถึงวันที่กูเข้าร้านเหล้าครั้งแรกในชีวิตและครั้งเดียวด้วยตั้งแต่ตอนนั้นมากูยังไม่ได้เข้าเลยเพราะกูไปสร้างตำนานไว้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็นัดกับกลุ่มเพื่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวไปกินร้านนี้กันเว้ยมีเพื่อนมาเนี่ยโอ้หลายคนขี้เกียจนับอะแล้วก็มีแฟนผมมาแล้วก็รุ่นพี่มาอะไรอย่างงี้เยอะแยะในโต๊ะตอนนั้นน่าจะประมาณสิบกว่าๆได้ตอนนั้นเนี่ยผมก็อยู่กับไอเอิร์ธเพื่อนผมจะติดรถมันไปร้านเหล้าอะไรอย่างงี้แล้วมันก็ถามแล้วมึงจะแต่งตัวอะไรไปเอ้าก็ชุดนี้ไงมึงจะแต่งตัวงี้จริงเหรอเพื่อนเอ้าทำไมอ่ะก็ไม่อะไร ก็อัดชื่อซึ่งเสื้อที่ผมใส่เนี่ยก็เสื้อลายการ์ตูนทั่วไปกางเกงสีครีมครีมไม่ครีมหรอกกากีแล้วรองเท้าเหียดเหียดคู่นึงซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมไปหอเพื่อนที่ชื่อว่าไอ้โจ๊กนะฮะไปทำงานกันไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรกันไอ้เอิร์ธเนี่ยก็เอาชุดไปเปลี่ยนที่นั่นซึ่งพอไอ้เอิร์ธออกมาปุ๊บโอ้แม่งใส่แว่นดำผมทองเฟี้ยวๆใส่สูทดำกางเกงดำรองเท้าดำแม่งบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมเลยซึ่งแฟนผมที่กำลังจะตามมาเขาก็มีชุดแต่งตัวสวยเพื่อนกูแต่งสวยแต่งหล่อทุกคนแล้วคือกูแต่งสภาพนี้ไปคือใส่เสื้อลิเวอร์พูลกลางดงเหล่าโอชิ บี เอ็น เค แน่นอนคือมันไม่ใช่แค่ไม่เข้ากันมึงอยู่คนละหมวดกันเลยคือตอนแรกเนี่ยกูก็เอ้ยไม่คิดมากก็กูไปกินเหล้าเฉยๆไม่ได้จะแต่งตัวอวดใครแต่พอกูเห็นสภาพเพื่อนร่วมโต๊ะกูแต่ละคนไม่ได้และศักดิ์ศรีมันค้ำคอโจ๊กมึงหยิบเสื้อมึงออกมาดิกูยืมหน่อยเสื้อก่อนเท่ๆเลยตัวยืมคนนู้นยืมคนนี้สรุปไปร้านเหล้าหัวจดตีนแม่งไม่ใช่ของกูเลยพอกูไปถึงร้านเหล้าแม่งได้โต๊ะนั่งปุ๊บกูสั่งเลยข้าวผัดมึงกินข้าวก่อนกินเหล้าเหรอเออดิกูหิวทำไมหลังจากนั้นเหล้าเบียร์ก็มาแล้วเต็มโต๊ะตอนนั้นประมาณสองทุ่มนี่กูดกปื๊ดแก้วแรกกูรู้เลยกูไปแล้วกูเหมาไปแล้วไอ้เหี้ยเขาสั่งกับแก้มสั่งไก่เฟรนช์ฟรายเหี้ยอะไรมึงกูจะแดกเบียร์ไอ้สัสเทปอะซึ่งเวลาเข้าร้านเหล้าเนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งสำหรับผมที่พิเศษมากๆคือเวทีมึงเล่นเพลงดังมากโอ้กูเลื้อนแค่ไหนก็ไม่มีใครได้ยินกูแบบตะโกนสุดเสียงข้างๆยังไม่ได้ยินกูเลยเฮ้ยเติมให้กูหน่อยดิ อะไรนะเติมให้กูหน่อยดิอะไรนะ มึงหูมีปัญหาปะเนี่ยพอกินไปสักชั่วโมงเริ่มเลือนละสองชั่วโมงโอ้กูเลือนจัดเลยกูดกไม่หยุดเลยกูกินแม่งโอ้โหอยัตนานยัดหาเรียกได้ว่า break the limit ของจริงคอก็มันจะจะแข็งกินแบบตายอดตายอยากอีกซึ่งพอเวลาผ่านไปเนี่ยรุ่นพี่ผมก็สั่งเขาบอกว่าเป็นวอดก้ามาเป็นชิงช้าสวรรค์มีแก้วไฟวิ่งวับวิ่งวับซึ่งในชิงช้าสวรรค์นั้นก็จะมีเป็นเป๊กเป๊กเป๊กเล็กๆอยู่อ่าเป็นในชิงช้าสวรรค์กูเห็นกูแหวกหาฝาดงหยิบปุ๊บเรียบร้อยเขายังไม่ทันจะจ่ายตังค์กันเลยอีห่ากูคว้าเลยไม่ต้องมาหยิบให้กู <laughs> ไอ้มือสว่างคนยังโก้เนี่ยมันกินเองได้เว้ยดกไปปักกูวิ่งเลยตีนบัวขาวแม่งมาอีกรอบแต่ตอนนั้นคือกูไม่สนแล้วกูเลื้อนไปแล้วไงตอนนั้นแล้วประเด็นคือตอนที่กูหยิบไอ้เป๊กวอดก้ามากูหยิบแบบลึกลับมากไม่มีใครเห็นพอมันแบ่งสรรปันส่วนอ้าวตะวันไปเป๊กหนึ่งนี่เลยกูสองเป๊กเลยสองกษัตริย์เน้นๆกษัตริย์คู่ด้วยเฮียกษัตริย์เป็นแกเขาเล่นเพลงเอ้ยไอ้แดงมันเป็นนักสู้เพื่อนกูแม่งลุกเต้นลุกร้องเพลงส่วนกูโอ้เทแม่งเหมือนอกหักไอ้เหี้ยแฟนกูนั่งอยู่ข้างๆแฟนบอกพอแล้วเธอมึงกินเยอะไปแล้วเฮ้ยอย่ามาขวางวะสภาพกูคือไอ้แก่ขี้เมาในละครคุณธรรมเลยมึงซึ่งพอกูกินไปเรื่อยๆไม่ไหวแล้วแม่งเริ่มวิ่งแล้วกูก็เริ่มหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนี่ไปเกาะเพื่อนเกาะแฟนกูเกาะใครอยู่ข้างกูเกาะหมดแล้วกูก็ฟุบหลับเลยคือเรียบร้อยแล้วพอกูตื่นมาคือตื่นเพราะอ้วกมันจะมานึกออกปะแล้วกูก็หาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจกูไอ้ไอ้เอิร์ธกูจะอ้วกเธอเขาจะอ้วกกูหันไปหาแฟนลุกกอดคอกับเพื่อนอีกคนกูหันไปหาไอ้เอิร์ธไอ้เอิร์ธแม่งยืนบนเก้าอี้กูหันไปเจอตีนมันกูแบบชิบหายแล้วไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหัวก็ปวดอ้วกแม่งก็จะมาเรียบร้อยกูกางโต๊ะเลยไอ้สร้างตำนานเลยไอ้เหี้ยคาร้านเขาเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าไปตั้งแต่ประมาณสองทุ่มข้าวผัดกับ แก้มเฟรนช์ฟรายหมูเหมือกระบงกระบือเหี้ยอะไรแม่งออกมาพร้อมกันแล้วกูก็คว่ำหน้าทิ่มลงไปเลยแล้วอ้วกแม่งโอ้โหเละอะกูจำได้แม่งมาประมาณสามละลอกเสื้อเพื่อนกูนี่แม่งเปลี่ยนสีซึ่งตอนนั้นเนี่ยแฟนผมก็เขาน่าจะตกใจอะไม่เคยเจอคนกินเหล้าครั้งแรกและยัดหายัดทนานขนาดนี้เปิดกระเป๋ายื่นทิชชู่ให้กูแผ่นหนึ่งซึ่งสภาพกูโอ้โหเหมือนกูอาบสงกรานต์เลยนึกออกไหมทิชชู่ทั้งห่อในมือเช็คกูยังไม่แห้งเลยเพื่อนกูแต่ละคนนี่คือแบกกูเข้าห้องน้ำโยนกูลงส้วมตุ้มอะตะวันมึงอ้วกให้หมดหมดเหี้ยอะไรกูหมดตั้งแต่โต๊ะแล้วไอ้สัสแล้วเพื่อนกูคนนึงก็หยิบสายฉีดตูดมาโอ้อาบน้ำให้กูเลยเป็นการอาบน้ำด้วยสายฉีดตูดครั้งแรกในชีวิตซึ่งประสบการณ์ที่ผมประทับใจในการอาบน้ำด้วยสายฉีดตูดเนี่ยคือห้องฝั่งตรงข้ามมีคนอ้วกสภาพเละพอกูเลยแล้วกูก็เสือก friendly คือปกติเนี่ยกูจะไม่คุยกับคนที่ไม่รู้จักแล้วนี่กูแบบไอ้เราเมาเหมือนกันเหรอวะไม่ไหวเหมือนกันเหรอวะเป็นคนแย่เลยวะฝั่งนู้นมันก็อ้วกเละเลยมึงแล้วคือสภาพเพื่อนของฝั่งนู้นก็ยืนเหมือนเพื่อนกูเลยยืนครอบหน้าประตูไว้แล้วก็มึงมึงอ้วกให้หมดนะดูแลอะไรอย่างงี้แล้วอยู่ๆแม่งก็มีคนอยู่เอ้ยเอาเปล่าใครลุกได้ก่อนกันเดี๋ยวกูแบบเอ้ยเล่นกับเขาเลย friendly เลยกู friendly ขึ้นมาทันทีกูก็ลุกเย้กูได้เว้ยเอ้ยไม่เป็นไรนะเพื่อนเดี๋ยวมึงก็ลุกได้โดนิดเดียวแล้วเพื่อนกูเพื่อนเขาก็เอ้ไอ้ฝั่งนู้นแม่งก็อ้วกแบบเรื่องของพ่อมึงไอ้สัสคือนึกย้อนไปเห็นสภาพตัวเองในคืนนั้นแล้วอยากจะถีบปากตัวเองคือโอ้โหกูโดนกระทืบตายได้เลยคือฝั่งนู้นเขาคงแบบ เล่นเหี้ยอะไรของมึงไอเด็กเหี้ยแล้วหลังจากนั้นเพื่อนกูก็หอบสภาพสังขารกูไปโยนใส่รถกลับบ้านเลยตีหนึ่งกลับเลยแต่มีสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวมากแต่ว่าอันนี้อย่าไปทำตามน่ากลัวจริงคือผมอะขับรถเป็นแล้วเพื่อนผมเอาผมโยนใส่รถไว้แล้วแม่งเสียบกุญแจไว้แล้วกูก็คิดว่าเอ้ยถ้ากูมีแรงนะกูจะขับกลับเองกูไหวแต่โชคดีที่คืนนั้นเสือกไม่ไหวไงก็นอนไปก็ถือเป็นโชคดีที่ดื่มหนักนะซึ่งคืนนั้นเนี่ยกูก็นอนอยู่หอเพื่อนนะไม่ได้กลับบ้านตัวเองหรอกซึ่งพอเช้ามาได้กลับบ้านตัวเองเนี่ยกูก็แฮงยาวครึ่งวันคือตอนที่ผมนอนเนี่ยเสียงตอนที่อยู่ร้านเหล้าแม่งมาเสียงชนแก้วกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแม่งลั่นในหัวไอ้ไอ้แดงแม่งมาด้วยไอ้แดงมันเป็นนักสู้แล้วคือแบบกูเมากูหลอนไปหมดแล้วกูลุกวิ่งเข้าห้องน้ำแล้วกูมา อยู่ในห้องน้ำกว่ากูจะส่างกูเข็ดเลยเฮียกูแบบหลังจากนั้นกูแทบไม่แดกเหล้าเลยคือถ้ากินแล้วมันรู้ limit ตัวเองมันสนุกมันก็โอเคแต่ถ้ามึง break limit มึงหลอนอ้วกแตกเละนองกระจุยกระจายเดี๋ยวแม่งทรมานมากคือเข้าใจ feeling คนเมาอ่ะคือตลอดชีวิตที่ผ่านมาไม่ค่อยเข้าใจ feeling คนเมาเท่าไหร่เวลาแบบเอ้ยแม่งเลื้อนถือขวดเหล้าเดินไปเดินมาเมาแอะหน้าแดงไม่ค่อยเข้าใจว่าเขารู้สึกยังไงแต่พอกูรู้สึกเองแม่งเป็นความรู้สึกเหมือนมึงยัดตัวเข้าไปในเครื่องซักผ้าปั่นความเร็วสูงสุดปั่นจนแห้งอ่ะแล้วมึงออกมาประมาณนั้นเลยมึงปั่นจิ้งหรีดสักร้อยทีหลังจากนั้นเนี่ยผมก็กินเหล้ากินเบียร์น้อยมากแทบไม่แตะเลยดีกว่าเออมันมีบ้างที่อาจจะตั้งตี้กันแต่กูดกประมาณสองกึ๊บแล้วกูก็ยื่นให้เพื่อนเลยแดกไปเลยมึงเพราะถ้านับตอนนี้ก็เกินปีแล้วที่แอลกอฮอล์ไม่แตะปากกูเลยแม่งแตะทีไรกูเลื้อนทุกทีก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับสำหรับใครที่กินเหล้ากินเบียร์ก็รู้ limit ตัวเองนะฮะกินให้ปลอดภัยอ่ะไม่ใช่ยัดทนานยัดหากินแล้วลำบากคนอื่นแบบกูค่อยๆจิบค่อยๆกินนะฮะไม่ได้แดกเป็นน้ำเปล่าคือฤทธิ์แอลกอฮอล์เนี่ยนอกจากจะทำให้มึงบ้ามึงเลื้อนมึงจะกล้าขึ้นด้วยนึกออกไหมกล้าในสิ่งที่มึงปกติมึงไม่ทำเพราะงั้นก็ กินรู้ limit คุมสติตัวเองให้ดีอย่าให้ไปเดือดร้อนคนอื่นแค่นั้นก็พอแล้วนะครับมีความสุขกับการสังสรรค์เป็นเรื่องปกติที่ต้องเข้าสังคมนะฮะซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับแอลกอฮอล์เมาไม้ของผมเนี่ยมันก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติ๊กกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่จะมาในช่องของเรานะครับมาแย่งไม่แลกกันโอเคครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับเอาไว้เจอกันในวิดีโอตัวหน้าและโอกาสหน้าจะรีบกลับมานะครับบ๊ายบายฉันคิดถึงซ้ำนะครับ